ตกแต่งต้นยูคาช่วงไหนดีและช่วงอายุกี่วันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูคลิปนี้นะครับ ครับสวัสดีครับสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับการปลูกยูคาก็เป็นอาชีพ การปลูกยูคาก็เป็นรายได้เสริมนะครับจากการทำนานะครับแต่พี่น้องต้องรู้จักวิธีการดูแลต้นยูคานะครับว่าดูแลยังไงไม่ให้มีผลกระทบต่อข้าวนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้อง มาดูคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องต้นยูคาที่ปลูกในคันนานะครับ ข้อสำคัญก็คือ เราอย่าไปปลูกแดน รุกล้ำเขตตรงกันข้ามนะครับให้ปลูกในคันนาเรา นะครับพี่น้อง แล้วก็เมื่อปลูกได้แล้วนะครับหากว่าต้น สมควรที่จะตัดเอาไปขายนะครับ ให้ตัดช่วงต้นฤดูฝนนะครับพี่น้อง เมื่อเราตัดต้นฤดูฝนแล้วเศษใบต่างๆเราก็เอาไปเผา นะครับ แล้วก็ทำลายเราก็ทำนาต่อนะครับ นี่แหละครับพี่น้องทำนาต่อเพิ่งเสร็จได้20กว่าวันนะครับสภาพของต้นยูคาเขาขึ้นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง แต่ต้นยูคานี้ได้ประมาณเดือนกว่านะครับแต่ข้าว ก็ยังไม่ทันได้1เดือนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง แต่ต้นยูคา ตกแต่งกิ่ง นะครับขนาดนี้แหละครับพี่น้องตกแต่งกิ่งกำลังสวย ในการแต่งกิ่งนะครับ คือใน ตออันหนึ่งนะครับเขาจะแตกหน่อมาประมาณ 50-60 หน่อนะครับ เราก็ตกแต่งกิ่งให้เหลือประมาณ6ต้น5ต้นนะครับต้นเขาจะได้อวบนะครับ ก็ประมาณ2ปีหรือ1ปีก็ขายได้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องดู อันนี้ก็ตกแต่งกิ่งยัง ไม่หมดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นเทคนิควิธีการนะครับ ไม่ให้ต้นยูคาเขามีผลกระทบต่อต้นข้าวนะครับพี่น้อง ข้อสำคัญเราต้องตัดช่วงต้นฤดูฝนนะครับเพราะว่าต้นยูคาเขาต้องการน้ำมาก นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดูได้นะครับ เพราะว่าหากว่าตกแต่งกิ่งแล้วนะครับ กิ่งเขาก็จะได้สวย เต็มที่นะครับพี่น้อง แล้วเราก็จะตกแต่ง ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนต้นเข้าสูง อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการ ดูแลต้นยูคานะครับให้ ไม่ให้มีผลกระทบต่อข้าวในนานะครับ พี่น้อง ก็เป็นรายได้เสริมที่พี่น้อง ชาวนาเรา นะครับ เพราะว่าเราหวังการทำนาอย่างเดียวไม่ได้ครับพี่น้องครับ ต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับสวยปืดเลย นะครับ ยูคาก็สวย แล้วก็เศษใบยูคาก็เป็นปุ๋ยอีกนะครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้สวย นี่พี่น้อง หากว่าน้ำยูคาน้ำจะเป็นสีดำลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ก็เป็นปุ๋ยที่ข้าวเขากำลังต้องการนะครับ ก็พี่น้องดูนะครับ หากกลมกลืนกันนะครับพี่น้องครับ หากว่าเราดูแลเป็นก็จะไม่มีผลกระทบอะไรนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ